วีระคาร์เซอร์วิสครับ โตโยต้าอาร์ติส ปี12 เครื่อง 3ZZ อาการเครื่องสั่นเบาดับ รอบตก รอบสวิงครับ รอบสวิง ดับไปแล้ว มีโค้ดนะฮะ โค้ด มี2โค้ดนะฮะ Evaporative Emission Control System แล้วก็โค้ด Knock Sensor Knock Sensor อันนี้จัดการเคลียร์โค้ดไปแล้ว ตอนนี้เหลือโค้ด Evap เดี๋ยวเรามา test ดูเลย อันนี้เป็น solenoid Evap นะ อันนี้เราได้ ต่อคอม test lamp เราเคลียร์โค้ดก่อน ลบโค้ดก่อน Active Test VSV โอเค On ดูกันชัดๆ VSV EVAP ตัวปิดเปิดไอระเหยเบนซินนะครับ เดี๋ยวเรามา Active Test ก็งานง่ายๆครับ งานเด็กๆ เดี๋ยวเรามา present ให้ดู เราจะ มา present ให้ดูนะครับ การ Active Test ตัว EVAP หรือตัว ไอระเหยเบนซิน ปิด เปิด Active Test ครับ ปิด เปิด นี่คือตัว นี่ฮะ solenoid VSV ครับ ตัวกำจัดไอระเหยเบนซินครับ เพื่อวนเข้าท่อไอดี เข้าห้องเผาไหม้ครับ เพื่อจะไม่ปล่อยมลพิษหรือว่ากลิ่นเบนซินออกมาบรรยากาศ นะเข้าวนเข้า จะทำงานเป็นช่วงๆครับ ตอนนี้เรามา Active Test ให้ดูกัน เดี๋ยวมาต่อ ปลั๊กให้ดูเลยดีกว่า ทำไงจะต่อได้แล้วทีนี้ สีดำ เดี๋ยวไปเอาสายมาก่อน เดี๋ยวสายจ้ำ โตโยต้าอัลติสครับ ขึ้นโค้ด VSV ครับ ตัวกำจัดไอระเหยเบนซิน Active Test ได้ยินเสียงไหมครับ Active Test สีดำ เปิดเอาใหม่ Off Off On Off On อันนี้เป็น solenoid evap นะฮะ VSV ตัวกำจัดไอระเหยเบนซินนะครับ จะอยู่บริเวณท่อนี้นะฮะ กรองอากาศ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ จะมีท่อเข้าออกเข้ากับออกครับตัวกำจัดไอระเหยเบนซิน ถ้า solenoid ขาดก็ขึ้นโค้ดครับ หรือสายไฟขาดก็ขึ้นโค้ด นะ Off On Off On คันนี้มี2โค้ดนะ โค้ด knock sensor ด้วย knock sensor เนี่ย ถ้าเสียแล้วเนี่ย เครื่องจะมีอาการสั่น รอบตก รอบสวิงได้เหมือนกัน นี่คือ knock sensor ตัวนี้จะปกติไม่ค่อยเสียนะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเครื่อง heat เครื่องความร้อนสูงเนี่ย ตัวนี้ก็จะขาด ชอบขาด ขาดบ่อย มักจะขาดครับ ไม่ใช่ชอบขาด ไม่ชอบขาดเลยครับ แต่มักจะขาดบ่อย อ่ะ เดี๋ยวจัดการแก้ไขให้ครับ วีระคาร์เซอร์วิส อาการ solenoid VSV ไม่ทำงานครับ แล้วก็ knock sensor ขาดวงจร ขอบคุณครับ จากวีระคาร์เซอร์วิส เดี๋ยวแก้ไขให้ครับ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ ปี12 เครื่อง 3ZZ อ่ะ ลืมปิด Off On Off อ่ะ โอเค ผ่าน เดี๋ยวจัดการให้ครับ เดี๋ยวเราดูเช็คโค้ดอีกสักทีหนึ่งสิ อันนี้กล่องสั่งเองนะ เราไม่ได้สั่ง ของเครื่องสั่ง ให้ทำงานฮะ บางช่วงก็ทำ บางช่วงก็หยุด แล้วแต่เขาละครับ เช็คโค้ดซะหน่อย โค้ดไม่มี โอเค วีระคาร์เซอร์วิสครับ โค้ดอะไรเอ่ย ลืมแล้ว เดี๋ยว บอกโค้ดหน่อย ปิด เอ้า ปิดโปรแกรมไปแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร ขอบคุณครับ